วัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Lottery Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว ไม่ว่างเหมือนเดิมทำงาน เพิ่มเติมคือถูกหวยเหมือนเดิม <laughs> เห็นไหมมาเก้าจริงๆ ไม่ได้เอาตามใครนะ ตามสูตรและตามความรู้สึกด้วย แล้วงวดหน้าหวยออกวันเสาร์ใช่ไหมคะ ถ้าหวยออกวันเสาร์นี้น่าจะมาเลขแปดนะ อันนี้วันพฤหัสเก้าก็มาจริงๆค่ะ เจ็ดหลุดเพราะมันมางวดที่แล้วแล้ว มันมาแล้วแอดซื้อไหมแอดซื้ออยู่ เนี่ย อันนี้แค่สองคู่ นอกนั้นแอดเล่นเล่นเก้าหมดเลยเก้า แต่เก้าแปดไม่ได้เล่นเล่น นี่ซื้อตัวนี้แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เล่น ถูกค่ะ เพิ่มเติมคือถูกเหมือนเดิม ได้สวดมนต์ไหมคะที่ให้ไว้ เดี๋ยวจะลงให้อีกนะ เดี๋ยวจะลงลงบทสวดมนต์ให้ แล้วก็ตั้งแต่ทำ ทำได้สูตรมา มาทำสูตร ก็คือถูกก็ถูกตลอดค่ะ แล้วก็สวดบวกกับสวดมนต์ด้วยแหละ สวดมนต์นี่ก็คืออยู่ที่จิตใจเราเชื่อนะ นับถือ ถ้าไม่เชื่อสวดยังไงก็ไม่ถูก แต่บางคนสวดไป โอ้ พอสวดไป สวดมนต์ไม่เห็นจะถูก ไม่ให้พูดนะคะ ไม่พูด ถ้าเราสวดมนต์แล้ว เรา เราซื้อ เราไม่ถูก เราก็บอกว่าไม่เป็นไร งวด งวดหน้าเดี๋ยวท่าน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถูก ให้พูดแบบ ให้พูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะถูก ดีเพราะดีเพราะปากนะคะ ร้ายก็ร้ายเพราะปากเราเอง โอเคค่ะ มาให้ต่อ เข้า สูตรนี้หลุดค่ะ หลุด สูตรที่หนึ่งหลุดเข้ามาสิบสามงวด สูตรสองเข้าค่ะ เข้าที่เก้าศูนย์ สิบเอ็ดงวด เดี๋ยวแอดให้ สูตรสองไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสูตร สูตรนี้ค่อย สูตรหนึ่งค่อยเอานะคะ มันหลุด แต่มันหลุดมันก็หลุดแค่งวดเดียวค่ะ งวดหน้ามาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนมากหลุดก็จะหลุด หลุด หลุดแค่งวดเดียว ถ้ามาบางทีมาทั้งบนทั้งล่างเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะ แล้วก็ แอดไม่ค่อยได้เข้าไปดูคอมเมนต์ ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ ทำงานค่ะ ไม่มีเวลา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าว่างก็จะเข้า ก็ ก็มีเข้าไปดู ก็เข้าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง ขอพูดหน่อยเนาะ ขอ ขอพูดคนที่พูดไม่ดี มีคอม คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ทำไมไม่วงสามสิบสอง เลขสามสิบสองค่ะ ดูจนจบก็ไม่วงสามสิบสอง ก็คือจะบอกให้นะคะที่ไม่วงก็คือคิดว่ามันไม่ออกก็เลยไม่วง แต่ถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อไปนะคะ แต่ถ้าคุณดูคลิปของ Lottery Channel แล้วมันดูขัดหูขัดตาก็กดผ่านค่ะ อย่าไปขอบ อย่าไปกดคอมเมนต์สิ่งที่ไม่ดีกับเขา เขาให้เลขมา ก็คือให้ไปเป็นแนวทาง ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน ถ้ารู้ก็คงให้ตัวเดียวไปแล้วค่ะ ก็มันไม่รู้มันถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ มันถึงหลายตัว แต่เราพอจะเดาออกแค่หลักมัน แต่เราไม่รู้ว่าเราจะจับตัวไหน ก็คือพอจะเดาว่าเลขตัวไหนมันจะมานิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณชอบเลขสามสิบสอง ถ้าแอดไม่ได้วง คุณก็ซื้อไปเลย คุณจะซื้อเป็นพันเป็นหมื่น คุณซื้อไปเลย แล้วแต่คุณอันนั้น แต่ถ้าอันไหนแอดไม่ได้วง คุณก็ไม่ต้องมาเอาตามวง ไม่ต้องมาเอาตามที่แอดวงนะคะ เอาที่แอดไม่วงค่ะ แล้วแต่เลย เพราะว่าแอดวงตามที่มันเด่นก็คือได้มันตรงกับสูตรตรงอะไรแอดก็วง แต่ไม่จำเป็นต้องเอาตามที่แอดวงก็ได้ค่ะ จะซื้อตัวไหนก็ได้ จับเอาเองก็ได้เนี่ย แอดวงตัวนี้แต่ชอบแปดศูนย์ แปดสาม จัดไปเลยค่ะ ชอบสามสาม จัดไปเลยค่ะ ถูกไม่ถูกก็อันนั้นก็แล้วแต่คุณ แต่คือแอดจะพยายามจับเลขที่มันถูกงบน้อยที่ไม่ซื้อที่ไม่เยอะมาให้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ก็อย่าไปคอมเมนต์ช่องอื่นๆเขาคอมเมนต์ไม่ดีเห็นหลายช่องแล้วที่ไปคอมเมนต์เขา เขาให้หวยแล้วก็ว่าเขาไปนู่นไปนี่พวกที่คอมเมนต์สิ่งไม่ดี ถ้าถ้าไม่ชอบก็กดผ่านค่ะ ไม่ต้องไปคอมเมนต์เขา เราไม่ชอบเขาเหมือนแอดไปดูช่องอื่นบางทีแอดก็ไม่ชอบก็มี แต่แอดไม่ไปคอมเมนต์ไม่ไปว่าเขา เราก็แค่กดออก เราก็ไปดูช่องอื่น ก็แค่นั้นจบ ไม่มีปัญหา อย่าไปว่าเขาค่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทาง และ YouTube แอดก็ยังไม่ได้อะไร แอดก็จะพยายามลง แล้วก็แอดก็ขอขอบคุณคนคนที่คอมเมนต์สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ดีค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้มีเงินใช้ การงานรุ่งเรืองนะคะ มีโชคมีชัยนะคะ แล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามและ เอฟ ซี ดีๆทุกคนนะคะ แอดให้พร เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ดีๆนะคะ คนไหนคอมเมนต์ไม่ดีก็รับสิ่งไม่ดีไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ แต่ไม่ได้ลานะคะ เดี๋ยวเขียนให้ เขียนเลขให้ โอเค มาสูตรสอง มา ไม่ต่อ มาต่อไม่ซีเรียส แค่มาตอบคอมเมนต์ ไม่ชอบ แค่มาตอบคอมเมนต์มันเกินไป บางคน เราไม่ด่าไม่ว่ามันก็ไม่แปลก มันก็ไม่แปลกว่า ไปคอมเมนต์ช่องอื่นๆเขาถึงด่าเขาถึงว่า แต่บางคนเขาก็ไม่ว่า แต่แอดไม่ได้หรอก ตอบมาคือตอบกลับ คือยังสูตรสองมีอะไรมั่ง เดี๋ยวนะ เขียนให้ไม่พูดละ จบ อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ เอฟ ซี ที่น่ารัก เฉพาะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่คอมเมนต์แต่สิ่งดีๆมาให้นะ อย่าลืมสวดมนต์ที่แอนให้ไว้นะ ไปย้อนดูคลิป หรือจะ หรือจะให้แอดเขียนให้อีกก็ได้ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะ บทสวดมนต์ ถ้าคนไม่ดีเราก็ไม่ต้องไป ยุ่งกับเขา เราเห็นขี้เราก็อย่าไปจับมัน แค่นั้น สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม โอเคค่ะ นะ กลับด้วยนะคะ สิบหน่วย <laughs> บางทีมันก็ไม่เป๊ะนะ มันบางทีมันก็ออกตัวกลับเนาะ ถ้าบอกไม่กลับเดี๋ยวตับแตก ตับแตกพอดี นะ มีแปดจริงๆทุกคนเห็นไหม สูตรสองมีแปด แอดว่าวันเสาร์มีแปดนะ ความรู้สึกของแอดนะ แอดจะเน้นไปที่แปดนะ แต่ต่อไปไม่รู้จะเปลี่ยนใจหรือเปล่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ สี่สี่ แต่หวยวันเสาร์ชอบชอบมาเบิ้ลกระหาบนะคะ ไม่แน่นะ นี่ของแอดก็ยังมีเบิ้ลอยู่ เอ้า เออ สี่เจ็ดถูกแล้ว สี่ศูนย์ นึกว่าเขียนผิดอีก เบอร์ละ ว่าคนคอมเมนต์ไม่ดีเยอะเบอร์แล้วเรา ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่อยากตอบเฉยๆ ก็หมั่นไส้ก็อยากตอบ ไม่ได้เอามาใส่หัวหรอก แต่รัก เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ดีๆนะคะ มีอยู่นะ คอมเมนต์ดีๆอ่ะ แอดเห็น ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ขอขอบคุณจากใจจริงๆ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง ลอตเตอรี่ Channel ให้แอดด้วยนะ นะแป๊บนึง เก้าก็ไม่มีนะ เก้าก็อาจจะ เก้าอาจจะมาบน หรือแปดอาจจะมาบน ก็คือมาน่าจะมาทั้งเก้าทั้งแปดแหละ งวดนี้ก็มีสิทธิ์อยู่ เก้าศูนย์มาอีกแล้ว เก้าศูนย์นี่ก็มาบ่อยๆเนาะทุกคนใครจะไปซื้อ บางคนเขาเห็นมาบ่อยแต่แอดชอบซื้อตัวเก่าอยู่แล้วไง ซื้อกันไว้ก็ถูก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด งวดนี้มีหนึ่งแฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสองนี้ก็มายากนะทุกคน ไม่ได้วงให้นะ ไหนไม่ได้วงก็ซื้อไปเลยนะ นี่ ถ้าหลักแปดนะ แอดจะวงแต่หลักแปดนะ ถ้าใครชอบหลักเก้าหลักสี่ซื้อไปเลยนะ แอดจะวงแต่หลักแปดนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุปหรอกว่ามันจะมาไม่มา แต่วงแปดเฉยๆเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่เองนะทุกคน อืม ก็น่าลุ้นอยู่ ก็น่าลุ้นอยู่ เลขวัน แล้วมาดูสูตรหนึ่งกับสูตรสองมันจะตรงกัน มันจะชนกันไหม ถ้าชนกันนี่คือจัดเลยทุกคน ถ้ามันชนกัน งวดก่อนมันไม่ชน มันไม่ชนศูนย์ แต่มันมาศูนย์ มาศูนย์เฉยเลย มันไม่ชนกัน แต่มันมาศูนย์เฉย แล้วมาดูว่าเลขอันไหนมัน เข้า นี่ ที่แอดให้ไว้ แล้วก็มีสูตรไหนเข้ามั่ง นี่เก้าเห็นไหม เก้าศูนย์ หวยได้จะได้มาให้รูดเก้า อันนี้คือรองเจ็ด อันนี้ไม่ขอออกนามก็คือไม่เข้า ไม่ตามนะคะ จะตามแต่เจ้านี้ เข้า แล้วก็ มาสูตรรูดนี้ รูดแปดกับเก้า มาที่เก้าค่ะ เก้าศูนย์เหมือนเดิม อันนี้ก็รูดเก้าก็มาเก้าศูนย์ อันนี้ลอง อันนี้ไม่เข้า ไม่เข้า อันนี้คือเอสลงเอง สรุป โอเคค่ะ นี่นะ เดี๋ยวก๊อปไว้นะคะ โอ้ เดี๋ยวจะให้บทสวดมนต์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไปสวดกัน จะมีบทสวดของหลวงปู่ ของหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะคะ แต่มันยาว มันมันยาวไปเดี๋ยว แอดจะลงให้ เอาไว้ ตอนนี้ยังไม่ลงเดี๋ยวแอดลงให้คลิปหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแอดขอเขียนก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะแอดจะ จดไว้ที่ จะจดใส่กระดาษไว้ตรงที่หัวนอนก็จะสวดทุกคืนทุกคืนเก้าจบ เดี๋ยวแอดจะลงให้คลิปหน้านะ โอเคค่ะ ฝากแอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะ มีโชคมีชัยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เฉพาะ เอฟ ซี ที่ดีๆนะคะ คนไหนไม่ดีก็กดผ่านไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ